สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ไม่เห็นหน้าพี่พลอยเหมือนเดิมนะ ไม่เห็นหน้าพี่พลอยเหมือนเดิมวันนี้ยังไม่ให้เห็น ยังไม่ให้เห็นหน้าเหมือนเดิมเพราะหน้าพี่พลอยยัง วันนี้วันที่6แล้วค่ะ วันนี้วันที่6ละ วันที่6แล้ววันนี้ แต่รู้สึกว่ามันจะเป็นสะเก็ดแล้วล่ะเมื่อเช้านี้เอาน้ำเกลือล้าง พอน้ำเกลือล้างเสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบ เป็นสะเก็ดสะเก็ดออกมาแล้วล่ะหายแล้วล่ะ เริ่มดีขึ้นมาละ แต่พี่พลอยก็ยังไม่ให้เห็นหน้าเหมือนเดิมนะยิ่งไม่สวยอยู่แล้วก็จะให้เห็นหน้าเดี๋ยวเพื่อนๆวิ่งหนีหมด <laughs> แต่ก็ดีขึ้นแล้วค่ะวันนี้พี่พลอยออกไปข้างนอกเพิ่งจะออกไปวันนี้แหละ อาทิตย์หนึ่งเพิ่งจะออกไปวันนี้แหละ ปกติให้ป้าก็ซื้อให้ทุกครั้งแต่ว่าซื้อเขาก็ซื้อไม่เป็นเนาะอย่างเงี้ยพี่พลอยก็เลยออกไปเองวันนี้ได้ปลาดุกมาตัวหนึ่งปลาดุกตัวใหญ่มากเลย เริ่มทานจะทานปลาให้มันมีประโยชน์ แล้วอันนี้ก็คือแกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กอยากทานค่ะ อยากทานแกงขี้เหล็ก อันนี้ได้ข้าวเปล่าได้ข้าวเปล่า <laughs> มีขนมด้วยมีขนมอะไรก็ไม่รู้ขนมแบบ ของฝากอะ เมื่อกี้ไปเจอก็เลยซื้อมา <laughs> ขนมของฝากทั้งนั้นเลย <laughs> อร่อยนะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มปลา เดี๋ยวทานกับพี่พลอยนะคะ ความจริงแล้วอ่ะพี่พลอยอยากทานข้าวเหนียวมากเลยอ่ะ อาหารแบบนี้มันต้องเป็นกับข้าวเหนียวด้วยอย่างเงี้ยแต่พี่พลอยก็ทานไม่ได้ ทานไม่ได้ ข้าวเหนียวเดี๋ยวมันจะเป็นแผลเป็นไม่ดีดูไม่สวยค่ะ เดี๋ยวต้องพอหน้าลอกหมดแล้ว ตอนนี้มันเป็นเมื่อเช้านี้ใช้น้ำเกลือล้างพอน้ำเกลือล้างแล้วทีนี้มันจะเป็นสะเก็ดออกมาเลย แล้วทีนี้มันก็กลายเป็นแบบว่าถ้าโดนร้อนหน่อยมันก็จะแสบ เมื่อวานนี้ไม่ได้พี่พลอยไม่ได้ลงคลิปเลยเมื่อวานเนี้ยคิดถึงเพื่อนๆมากเลยอะ เมื่อวานคิดถึงเพื่อนๆมากเลยพี่พลอยไม่ได้ลงคลิปเลยปกติพี่พลอยจะลงวันละคลิปละคลิปเนาะ แล้วอยู่ๆมาไม่ได้ลงอย่างเงี้ย พี่พลอยก็ไม่ดีสำหรับพี่พลอยอะ มันไม่ดีสำหรับพี่พลอยเลยเมื่อวานนี้ นั่งวิ่งไปบ้านโน้นวิ่งไปบ้านนี้วิ่งไปหาเพื่อนที่ว่าเพื่อนเขาไลฟ์สดน่ะ ทุกคนรู้จักพี่พลอยหมดเลย พอเข้าไปก็พี่พลอยสวัสดีครับพี่พลอยสวัสดีจ้าโอ้โหสวัสดีกันทุกบ้านเลยอ่ะเข้าไปช่องไหนก็รู้จักพี่พลอยกัน <laughs> เพราะว่าพี่พลอยไปหาเพื่อนๆทุกบ้านไงแบบเวลาเขาไลฟ์สดอะไรเงี้ยไปกดไลค์กดให้กำลังใจเขา แล้วทีนี้พอดีเพื่อนๆก็จำพี่พลอยได้เงี้ยโอ้ยสวัสดีกันใหญ่เลย <laughs> พี่พลอยดีใจมากเลย <laughs> ไปพี่พลอยไปบ่อยถ้าว่างพี่พลอยก็จะไปทุกวันอะไรเพื่อนๆไลฟ์สดเงี้ย ไม่มีคลิปลงแค่วันเดียวคิดถึงเพื่อนๆมากกลัวเพื่อนๆแบบ <laughs> พี่พลอยคิดมากอ่ะ เป็นไปได้ไงไม่รู้พี่พลอยไม่เคยเป็นมานานนะตอนอายุน้อยๆเคยเป็นอยู่6 วัน6 วันวันนี้ละ วันที่1วันที่2วันที่3บวมเป่งเลยตาพี่พลอยปิดเลย ปากเนี้ยบวมเลย พอวันที่4ยุบวันที่5ยุบวันนี้วันที่6แห้งละ แต่ก็ยังทายาทานยาอยู่แล้วก็ทายาอยู่ แล้วพยายามที่ว่าตะกี้ออกไปรีบเข้ามาไปซื้อแล้วรีบมาเลยกลัวเหื่อมันจะไหลมันร้อนเนาะข้างนอกเนาะอากาศร้อนนี่พี่พลอยก็เปิดแอร์เนี่ย เปิดแอร์แล้วก็อยู่แต่ในห้อง <laughs> ไม่กล้าออกไปไหนหรอก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่พลอยเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวพี่พลอยไปหาเหมือนเดิมจ้า พี่พลอยก็จะไปเที่ยวหาเพื่อนๆแต่ก็พวกรุ่นพี่เขาบอกว่าอย่าไปเยอะนะถ้าไปเยอะก็หลุดเยอะสงสัยจะจริงนะถ้าไปพี่พลอยเคยไปเยอะๆน่ะว่างๆเนาะไปเยอะไปหาเพื่อนอยากได้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยโอ้พี่พลอยกลับมาพี่พลอยก็หลุดเยอะมาก ไม่ไหวอ่ะตอนนี้พี่พลอยไปน้อยๆ <laughs> ไปน้อยๆใจเย็นๆ เมื่อวานใจจะขาดไม่มีคลิปลงคิดถึงเพื่อนๆ <laughs> คิดถึงพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคน ใจไม่ดีเลยอะเพราะว่าตอนนี้พี่พลอยรักแล้วอะรักกับ ทำ YouTube แล้วการทำ YouTube แล้ว เพราะว่าเราเริ่มรู้แล้วไง ไม่เป็นไรถึงจะช้าไม่เป็นไรค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่เป็นไรค่ะ พี่พลอยก็จะไป ดูคลิปคนนู้นมั่งคนนี้มั่งอะไรอย่างเงี้ย ไปด้วยกันเนาะ สู้ๆไปด้วยกัน ตอนนี้พี่พลอยวันนี้พี่พลอยก็ดีขึ้นแล้วแต่พี่พลอยไม่มีไข้นะที่พี่พลอยเป็นนะไม่มีไข้ไม่มีอะไรเลย แต่ว่าทานข้าวไม่ได้แค่นั้นนะเพราะว่าปากมันเจ็บ <laughs> วันนี้ยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่แต่ยาทานปลาดุกแต่ละแต่ว่าก็ทานน้ำจิ้มน้อยๆแกงขี้เหล็กไม่รู้เผ็ดหรือเปล่าถ้าเผ็ดก็แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าพี่พลอยชอบแกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กนี่ก็คือว่า ต้องไม่เป็นกะทินะแกงป่าธรรมดา มีชิ้นหมูมั้งเห็นมีชิ้นหมูด้วยพี่พลอยก็เขี่ยชิ้นหมูออกเพราะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ พี่พลอยชอบปลามากกว่า เดี๋ยววันนี้จะส่งคลิปนี้ให้ดูนะคะช่วยกดติดตามพี่พลอยด้วยนะคะกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่พลอยเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวพี่พลอยจะส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆดูค่ะ <laughs> น่าจะอร่อยอยู่หรอก <laughs> โอ้ยเมื่อวานใจจะขาดไม่มีคลิปลง <laughs> พอวันนี้ได้ลงแล้วดีใจ ที่แรกว่าจะให้ป้าออกไปซื้อถ้ารอป้าก็ไม่ได้กินง่ายหรอก <laughs> งั้นแค่นี้ก่อนนะคะคลิปนี้นะคะเดี๋ยวพี่พลอยทานข้าวก่อนเนาะหิวละ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายจ้า